สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการบอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์นะคะ เราจะเขียนเครื่องหมายถูกทับธนบัตรและเงินเหรียญแสดงจำนวนเงินตามที่กำหนดกันนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แบบฝึกหัด สิบสองจุดสองจุดสอง การบอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์ ข้อหนึ่ง เขียนถูกทับธนบัตรและเงินเหรียญแสดงจำนวนเงินตามที่กำหนด คำตอบในหน้านี้นะคะ จะมีหลายแบบนะคะ ให้เลือกตอบเพียงแบบเดียวเท่านั้นนะคะ มาดูข้อหนึ่งกันเลยนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ให้เขียนเครื่องหมายถูกให้ครบตามจำนวนเงินที่กำหนดมาให้นี้นะคะ ก็จะได้ธนบัตรฉบับละ หนึ่งร้อย บาท ธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ บาท เงินเหรียญ สิบ บาท เงินเหรียญ ห้า บาท เงินเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ และเงินเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ก็จะรวมเป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อสองนะคะ ห้าร้อยหกสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ เราจะเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ กันนะคะ มาดู ก็จะได้ธนบัตร ฉบับละ ห้าร้อย บาท ธนบัตรฉบับละ ห้าสิบ บาท เหรียญ สิบ บาท และเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ ก็จะรวมกันเป็น ห้าร้อยหกสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ มาดูข้อสามค่ะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ นะคะ ก็จะเป็นธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท สองฉบับเราใส่เครื่องหมายถูก สองอันนะคะ ต่อไป ธนบัตรฉบับละ ห้าร้อย บาท หนึ่งฉบับ ธนบัตรฉบับละ หนึ่งร้อย บาท สองฉบับ ธนบัตรฉบับละ ห้าสิบ บาท หนึ่งฉบับ ธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ บาท สองฉบับ เหรียญ สอง บาท หนึ่งเหรียญ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ หนึ่งเหรียญนะคะ ก็จะรวมเป็น สองพันเจ็ดร้อย เก้าสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการบอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์ ไม่ยากใช่ไหมคะ และมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง กดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ